ครับผมสวัสดีครับผม มาชมง่ามหนังสติ๊กไม้พยูงไม้มงคลนะครับผม เป็น ง่ามหนังสติ๊กไม้พยูงนะครับ เป็นพยูงหลากหลายสีนะครับ หลากหลายทรงนะครับผม สนใจสอบถามก็ เบอร์โทรตามป้ายนี้เลยนะครับผม 0632360833 นะครับผม Facebook ก็คมกริบตั๋วประโคนนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม ก็วันนี้มีหลายง่ามหลายทรงนะครับ หลายง่ามหลายทรงนะครับ เป็น ง่ามหนังสติ๊กไม้พยูงนะครับ สอบถาม รายละเอียดได้เลยนะครับผมตัวนี้เป็นพยูงดำลายไฟนะครับ พยูงดำลายไฟนะครับผม ตัวนี้เป็นพยูงปุ่มนะครับ สวยงามนะครับ เป็นไม้มงคลนะครับผม เป็นพยูงปุ่มนะครับ ตัวนี้ ทรงตูดหมึกนะครับผม ตัวนี้เป็นพยูงดำนะครับ ดำสนิทเลยนะครับผม ดำแบบ ฐานนะครับ สวยงาม สนใจแบบไหนก็สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับผมตามป้ายเลยนะครับผม เป็นหนังสติ๊กไม้พยูงนะครับผม ไม้มงคลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพยูงปุ่มนะครับ เป็นทรงตูดมดนะครับ ลายสวยๆนะครับ ลายสวยงามมากนะครับผม เป็นไม้มงคลนะครับผม ทรงแปดเหลี่ยมนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เป็นงาน ทำมือนะครับ ทรงไทยๆนะครับ ตัวนี้เป็นพยูง น้ำตาลนะครับผม พยูงดำลายไฟนะครับ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับ สนใจแบบไหนสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ตัวนี้เป็นแปดเหลี่ยมนะครับ พยูงดำลายไฟนะครับ ซื้อไปใช้หรือว่าสะสมก็ได้นะครับผม สวยงามนะครับ ตัวนี้เป็นตูดมดนะครับ สวยงาม สนใจก็สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับผม เป็นพยูงดำลายไฟนะครับ ชื่นชอบแบบไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรตามป้ายเลยนะครับผมหรือว่า Facebook ตามป้ายเลยนะครับผม หรือว่า add ID Line ก็เบอร์ ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับผม สวยงาม เป็นงานไม้พยูงนะครับ แปดเหลี่ยมนะครับตัวนี้สวยงาม ไม่มีตำหนินะครับผม ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ หรือว่าตามป้ายนี้เลยนะครับผม สวัสดีครับผม